ลัคนาจักรราศีโชคลาภวาสนาดวงชะตาฟ้าลิขิต อ่านดวงดูดาว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ อ้าวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์ท่านทักเข้าลักนี้ตกพระยาองคตเรืองศรีน้อมรับบัญชาพระจักรีให้เป็นทูตสารไมตรีกรุงลงกา จึงสำแดงแผลงฤทธิ์ประชิดเมือง ทำเขื่องที่ประตูทุกทิศสา ข้าขุนยักษ์น้อยใหญ่วายชีวา จึงขดหางขึ้นตั้งท่าหน้าขุนมาร เสมอตนทูตกับเจ้าสูงเท่าเทียบ แล้วจึงเปรียบเจรจาพาทีสาร ไม่เป็นผลลิงยักษ์มักลอนลาน จงคิดอ่านระวังตนให้พ้นภัย ท่านทายทักลัคนาว่าวันเสาร์วาจาเจ้าโอหังไม่ฟังได้ ให้ระวังปากตนไม่พ้นภัย เขาจะเจ็บช้ำหัวใจเพราะปากเรา จะค้าขายสินค้านานาชนิด กำไรนิดให้หมั่นค้าอย่างง่วงเหงา หากว่ารับราชการทำงานเบา พอจะเข้าเจ้านายได้โปรดปราน แต่เรืองเดชวิเศษเรื่องความรัก เมตตานักคนลุมรักมักสงสาร แม้นหลงไหลผู้ใดนักมักเสียการ เขาพูดหวานเราจะดิ้นสิ้นเงินทอง ให้ตั้งมั่นใจจิตคิดความชอบ ตามระบอบศีลธรรมกรรมทั้งผอง คอยระวังบริวารผลาญเงินทองท่านจะต้องละเอียดนักมักได้ดี ถามเรื่องของหายไปได้คืนแน่ ถามเรื่องแก่เจ็บไข้มักหน่ายหนี จะพึ่งใครก็ลำบากยากเต็มที จบพาทีคำทำนายทายเสาเอ่ย คนวันเสาร์นี่เขาบอกว่าเป็นวันดีเป็นวันแข็งนะครับเป็นวันทางไสยศาสตร์ดังนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์นี่พื้นดวงชะตาส่วนใหญ่ท่านจะเป็นคนที่หัวรั้นนิดๆดื้อนะดื้อเงียบเป็นคนที่ดื้อหัวรั้นมีทิฏฐิมีมานะต้องการที่จะเอาชนะอุปสรรคขวากหนามต่างๆด้วยตัวของท่านเอง เรียกว่าพึ่งตัวเองเป็นหลักนะพึ่งสองขาพึ่งสองแขนของตัวเองจะสร้างเนื้อสร้างตัวก็มักจะต้องพึ่งตัวเองสาเหตุที่พึ่งตัวเองก็เพราะว่าหนึ่งเรามีความมั่นใจในตัวเราเองสูงแล้วก็สองท่านมักจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ หรือว่าจากคนที่พร้อมจะอุปถัมภ์ค้ำชูสักเท่าไหร่ แล้วท่านก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะง้อคนด้วยด้วยเหตุนี้ท่านจึงคิดว่ายืนด้วยสองแขนยืนด้วยสองขาของเรานี่แหละดีที่สุดประเสริฐที่สุดซึ่งนั่นก็ดีครับทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นั้นท่านเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนสู้งานแล้วที่สำคัญคือท่านจะมีหัวที่ดีมีสมองที่ดีมีความคิดความอ่านที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนอย่างนี้เรียกว่าท่านเป็นคนเก่งมากเลยทีเดียวนะครับที่จะฝ่าฟันสู้เพื่อรักษาตัวรอดสู้เพื่อทำให้ครอบครัวมีฐานะมีความเป็นอยู่ดีขึ้น ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับเขาท่านทายทักตามรักนี้ว่าตกพญาองคตเรืองศรีน้อมรับบัญชาพระจักกีให้เป็นทูตสารไมตรีกรุงลงกาจึงสำแดงแผลงฤทธิ์ประชิดเมืองทำเขื่องถีบประตูทุกทิศสา ฆ่าขุนยักษ์น้อยใหญ่วายชีวา นี่เก่งกล้ามากนะครับตัวคนเดียวก็สามารถที่จะฆ่าขุนยักษ์ในกรุงลงกานี่แทบจะตายสิ้นหมดทั้งเมืองเลยทีเดียวนะ จึงขดหางขึ้นตั้งท่าหน้าขุนมาร เสมอตนทูตกับเจ้าสูงเท่าเทียบแล้วจึงเปรียบเจรจาพาทีสารไม่เป็นผลลิงยักษ์มักรอนลานจงคิดอ่านรักษาตนให้พ้นภัยท่านอ่านตรงนี้ให้ดีนะครับจึงขดหางขึ้นตั้งท่าหน้าขุนมารองคตนี่เป็นพญาลิงมีฤทธิ์มีเดชนะครับเป็นหนึ่งในสามจักรวาลเป็นกำลังหลักสำคัญของขององค์พระนารายณ์หรือว่าพระรามนั่นเอง ที่ว่าเป็นหนึ่งในสามของการปราบจักรวาลนะก็มีองคตมีหนุมานนะแล้วก็มีสุครีพนะเมื่อก่อนเขาเป็นพาลีแต่ตอนนี้ก็เป็นสุครีพแล้วนะ <coughs> ขอประทานโทษ จึงขดหางขึ้นตั้งท่าหน้าขุนมารแปลว่า ท่านจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว จากที่ไม่มีอะไรจากที่เคยมีคนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคนชี้หน้าด่าว่าเอ็งนี่ไปไม่รอดหรอกชีวิตก็คงได้เท่านี้แหละท่านจะมุมานะเอาคำด่าเอาคำว่าเอาคำที่เขาชี้หน้าดูถูกเหยียดหยามนี่มาเป็นพลังในการสร้างเนื้อสร้างตัวของท่านแล้วก็มักจะทำสำเร็จนะเรียกว่า บางท่านนี่สามารถรวยได้นะมีเงินมีทองได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเลยทีเดียวนะครับ ท่านมักจะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างฐานะได้ด้วยตัวของท่านเอง เพราะว่าจึงขดหางขึ้นตั้งท่าหน้าขุนมารก็แปลว่าท่านสามารถที่จะมีฐานะ มีฐานะมีความร่ำรวยทัดหน้าเทียมตาเพื่อนๆทัดหน้าเทียมตาญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆเรียกได้ว่าเขาจะดูถูกท่านในเรื่องการทำมาหากินนี่ไม่ได้แน่เพราะท่านเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่มุมานะสู้เพื่อตัวเองสู้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับเสมอตนทูตกับเจ้า เสมอตนทูตกับเจ้าสูงเท่าเทียบนี่ไหมแล้วจึงเปรียบเจรจาพาทีสารไม่เป็นผลลิงยักษ์มักลอนลานจงคิดอ่านรักษาตนให้พ้นภัยท่านที่เกิดวันเสาร์นี่ปากกับใจตรงกันและด้วยความที่ปากกับใจตรงกันนี่แหละบางทีคนเขาก็จะไม่ชอบคำพูดของเราได้ ว่าคำพูดของเรานี่ขวานผ่าซากนะจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าผิดหวังหรือว่าผิดใจกับคำพูดของเรานี่ก็เยอะแยะบางทีเราพูดอะไรไม่มีไม่มีอะไรหรอกครับพูดไปปกติธรรมดาแต่ด้วยน้ำเสียงเอ่ยด้วยลักษณะการพูดการจาการประชดประชันประเทียบเปรียบเปยต่างๆก็จะทำให้เขามองว่าเอ๊ะเรานี่บางทีพูดจาไม่น่าฟังซะเลยพูดจาไม่น่าไพเราะฟังไม่เข้าหูว่ากันอย่างนั้นแหละครับ ท่านทายทักลัคนาว่าวันเสาร์วาจาเจ้าโอหังไม่ฟังได้ ให้ระวังปากตนไม่พ้นภัยเขาจะเจ็บช้ำหัวใจเพราะปากเรานี่ เป็นอย่างนั้นนะครับคนเกิดวันเสาร์ พูดจาปราศัยเรามีน้ำจิตน้ำใจดีแต่คนเกิดวันเสาร์นี่มักจะห่วงเพื่อน ห่วงญาติพี่น้องห่วงคนอื่นเสมอนะครับการเข้าไปดูแล <coughs> บางทีการพูดจาเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเรา พูดจาเหมือนกับไม่ให้เกียรติเขาพูดไม่เข้าหูแต่เราห่วงเขาอยากจะเข้าไปดูแลอยากจะพูดสร้างกำลังใจให้กับเขาก็กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะมันพูดเหมือนกับมันดูถูกมันเหยียดหยามเราอย่างนี้ก็เตือนคนเกิดวันเสาร์ว่าให้ระมัดระวังคำพูดให้ดีนะครับอาจจะผิดใจกันกับคนสนิทกับญาติสนิทกับพี่กับน้องในเรื่องของคำพูดนี่ก็เป็นได้นะครับ จะค้าขายสินค้านานาชนิดกำไรนิดให้หมั่นค้าอย่างง่วงเหงา นั่นแหละครับคนเกิดวันเสาร์จากบรรทัดนี้ก็จะทำให้ทราบว่าท่านเป็นคนสู้ชีวิตงานน้อยเอ่อขอประทานโทษงานหนักเงินน้อยฉันก็ไม่บ่น งานหนักเงินน้อยฉันก็สู้ขอเพียงแค่ว่าให้มีเงินพอเลี้ยงดูครอบครัวพอเลี้ยงดูลูกเมียพอเลี้ยงดูฐานะความเป็นอยู่ให้ดีเนี่ยฉันไม่บ่นงานหนักมาเถอะฉันสู้เหนื่อยนักฉันก็พัก แทบจะเรียกได้ว่าถ้าคนระดับนี้คนแบบนี้อยู่ที่ไหนเจ้านายรักครับ พูดถึงในด้านของการทำธุรกิจการค้านะครับหรือว่ารับจ้างเอกชนต่างๆนี่อยู่ที่ไหนเจ้านายรักเพราะว่าท่านสู้งานเหลือเกินนะหนักท่านเอาเบาท่านสู้เป็นหูเป็นตาแทนเจ้านายได้เจ้านายจะรักนะ <coughs> หากว่ารับราชการทำงานเบาพอจะเข้าเจ้านายได้โปรดปรานยิ่งถ้ารับราชการดีใหญ่เลยนะครับคนเกิดวันเสาร์นี่ด้วยพื้นเหมือนที่ผมเหมือนกับที่ผมบอกว่าเป็นคนขยันเมื่อท่านขยันแล้วนี่ก็มักจะทำผลงานได้ดีในเรื่องของการรับราชการก็เจ้านายก็มักจะรักใคร่เอ็นดูนะ ได้รับการโปรโมทหรือว่าได้รับความเมตตาจากเจ้านายอย่างสม่ำเสมอเลยแล้วท่านที่เกิดวันเสาร์นี่ถ้ารับราชการไปในสายปราบปรามไปในสายตำรวจทหารการปกครองนี่จะดีมากนะครับเพราะว่าท่านมีเดชมีเดชในพื้นดวงกันแทบทุกคนอยู่แล้วคนเกิดวันเสาร์นะครับเมื่อท่านมีเดชแล้วก็รับราชการในสายงานแบบเนี้ย มันก็จะรุ่งเรืองเรียกว่าถูกโฉลกถูกจริตถูกกับ ความเป็นคนเกิดวันเสาร์ถูกกับลัคนาถูกกับชะตาของท่านนะว่ากันอย่างนั้น ทำงานบู๊นิดๆบู๊หน่อยๆจะ work มากนะด้วยความที่ท่านไม่กลัวใครนี่แหละครับ แล้วก็จะทำให้หน้าที่การงานของท่านไปได้อย่างราบรื่นไปได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนี่ว่ากันในเรื่องของการรับราชการส่วนในการทำงานธุรกิจต่างๆก็ท่านเป็นคนหนักเอาเบาสู้นะสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ขอให้ได้ทำงานนะขอให้ได้มีเงินเข้าบ้านยังไงฉันสู้หมดนะเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวอันที่จริงท่านเป็นคนรักครอบครัวด้วยนะครับเป็นคนรักครอบครัวมากแต่ว่า <coughs> คนเกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนเจ้าชู้ อ่ามักจะเป็นคนเจ้าชู้คือเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่ถูกอกถูกใจกับของของเพศตรงข้ามแล้วในเรื่องของการที่ท่านมีวาจาที่ พูดตรงแบบขวานผ่าซากถ้าในเรื่องของงานนะถ้าในเรื่องของของการตักเตือนใครเนี่ย เขามักจะไม่ค่อยชอบคำพูดท่านแต่คำพูดของท่านในลักษณะการเกี้ยวพาราสีฟังให้ดีนะครับคำพูดในลักษณะการเกี้ยวพาราสีคำพูดในลักษณะการแอวสาวการเตาะสาวเนี่ย มักจะดีอ่าท่านจะเป็นคนที่มีถ้าเรื่องเกี้ยวพาราสีเรื่องเจ้าชู้นี่ท่านมักจะเป็นคนที่มีหัวทางด้านนี้เลยนะมีเสน่ห์มีฝีปากดี ทางด้านเจ้าชู้เลยนะ แต่เรื่องเดชวิเศษเรื่องความรักเมตตานักคนรุมรักมักสงสารอืมท่านจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเจ้าชู้นะการเกี่ยวสาวเตาะชายเอาเดี๋ยวนี้ก็ผู้ชายก็เตาะ ผู้หญิงผู้หญิงก็จีบผู้ชายได้ไม่ผิดแล้วนะครับ ก็ท่านจะมีเสน่ห์ในเรื่องของเพศตรงข้ามหรือในเรื่องของความรักรักใคร่ๆนี่แหละครับนะ แม้นหลงไหลผู้ใดนักมักเสียการเขาพูดหวานเราจะดิ้นสิ้นเงินทองแต่ด้วยความที่ผมบอกแต่ตอนแรกแล้วว่าท่านเป็นคนที่ เรียกว่า เข้าอกเข้าใจคนอื่นรักคนอื่นห่วงคนอื่นมากนะเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นออกรับแทนคนอื่นเมื่อท่านเจอคนที่เขาพูดหวานมาพูดประจบนะมาพูดสอพอพูดดีพี่คะพี่ขา หรือว่าให้ความ ดูแลท่านนะให้ความใกล้ชิดท่านเป็นพิเศษนี่ แพ้ทางท่านจะแพ้ทางเนี่ยท่านจะดิ้นเลยสิ้นเงินทองท่านจะแพ้ทางคนประเภทนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะเหตุว่าพื้นดวงชะตาท่านเป็นคนพูดแข็งคำพูดดังภูเขาคำพูดท่าน มั่นคงแข็งแรงดังภูเขาเมื่อท่านเจอคนที่พูดหวาน เมื่อท่านเจอคนที่พูดเพราะพูดดีคำพูดเขาดุจลมนะลมก็พัดพาภูเขาเนี่ยภูเขาไม่ได้เอนตามลมหรอกครับแต่ก็กล่อนได้กล่อนได้โดนแรงลมมากๆนะกล่อนได้เหมือนกัน ท่านก็มักจะเสีย เขาเรียกว่าเสียแพ้ทางกันนะครับเสียทางกันมักจะ สิ้นเงินสิ้นทองไปกับคนพวกนี้ให้ตั้งมั่นใจจิตคิดทางชอบตามระบอบศีลธรรมกรรมทั้งผองดังนั้นคนเกิดวันเสาร์นี่ถ้าท่านถือศีลห้าได้อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะ ข้อกามานะครับก็จะทำให้ท่านอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวของท่านได้อย่างแท้จริง นะไม่ทำให้ครอบครัวของท่านผิดหวัง ว่ากันอย่างนั้น ประการต่อมาคอยระวังบริวารผลาญเงินทองท่านจะต้องละเอียดนักมักได้ดีอ่ะบริวารของท่านนี่ก็ได้แก่ลูกน้องหนึ่งหรือว่าลูกหลานว่านเครือต่างๆนะ ก็อาจจะทำให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองได้นะในเรื่องไม่เป็นเรื่องในเรื่องจุกจิกกวนใจหยุมหยิมหยุมหยิมนี่ก็ขอให้ระวังไว้ด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ ถามเรื่องของหายไปได้คืนแน่อ้าวเรื่องของหายไปก็อย่างเช่นคนที่หายไปรถลาทรัพย์สินที่หายไปหรือว่าเงินที่เพื่อนยืมเพื่อนหยิบเพื่อนยืมไปนี่ได้คืนแน่อ่าแต่การได้คืนจะมากจะเร็วจะช้าอันนี้ก็แล้วแต่ว่ากันตามพื้นดวงของคนที่มายืมเงินท่านไปด้วยนะครับแล้วก็ตามพื้นดวงของท่านในขณะนั้นด้วยนะครับ ถามเรื่องแก่เจ็บไข้มักหน่ายหนี ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระวังรักษาสุขภาพเองรักษาตัวเองไปตามมีตามเกิดนะครับบางท่านทำบุญดีวาสนาดีก็อาจจะได้พบมดหมออยู่ยาที่ดีที่มีประสิทธิภาพทำให้เราหายจากโรคาพยาธิได้อย่างรวดเร็วทันใจแต่บางท่านนี่ไม่ได้ทำบุญทางด้านการรักษาโรคาพยาธิเอาไว้เลยก็รักษาตามบุญตามกรรมนะครับแต่ว่าก็น่าจะ ไม่อันตรายถึงกับชีวิตมากมายนักนะคนเกิดวันเสาร์พื้นดวงท่านแข็งเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับรักษากันไปนะจะพึ่งใครก็ลำบากยากเต็มที ถูกต้องครับพึ่งใครก็ยากเพราะท่านไม่ได้เอ่ยปากพึ่งพาเขาบางทีนะ เราก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะแทบเรียกได้ว่าจมูกจะปริ่มน้ำปากนี่จมน้ำจมูกจะปริ่มน้ำอยู่แล้วแต่มีใครผ่านมามาบอกพี่ครับช่วยหน่อยพี่ขาช่วยหนูหน่อยนะเขาเล่าเรื่องความทุกข์ความโศกของเขาเล่าเรื่องปัญหาของเขาเรานี่แทบจะไม่ไหวแล้วก็ต้องอุ้มเขาอีกใช่ไหมล่ะครับท่านที่เกิดวันเสาร์เราแทบจะเอาตัวไม่ไหวแล้วก็ต้องอุ้มเขาอีกนะเพราะว่า ท่านเป็นคนไม่พึ่งใครแต่ใครๆก็หมายจะพึ่งท่านว่ากันอย่างนั้นนะครับ จบพาทีคำทำนายทายเสาเอ่ยอ้าวท่านที่เกิดวันเสาร์ระวังเรื่องของการพูดการจาระวังเรื่องของคนที่ พูดเพราะสนอหูเข้ามาตีสนิทนะครับ แล้วก็ให้ระวังเรื่องบริวารเรื่องลูกหลานจะนำพาความเดือดร้อนใจความหยุมหยิมใจเสียเงินเสียทองมาให้นะ อันเนื่องจากคนที่เกิดวันเสาร์นี่เป็นวันแข็งเป็นคนแข็งนะครับผมก็เลยสรุปมาให้ดังนี้หนึ่งคนเกิดวันเสาร์มักเจ้าชู้ จริงไหมครับถามใจตัวเองดูนะคนเกิดวันเสาร์มักเจ้าชู้ปากไวใจแข็งแต่ก็เป็นคนขี้สงสารเจอคนประจบสอพลอไม่ได้มักแพ้ทางกันนะครับนี่อันแรก อันที่สองทำงานแบบเต็มที่เต็มพลังเลยนะเรียกว่ามีร้อยฉันให้เธอร้อยเลยนะเจ้านายที่รักเจ้านายเจ้าขาด้วยเหตุนี้แหละครับ ท่านทำงานอย่างเต็มที่แต่เจ้านายมักไม่เห็นค่า เพราะว่าท่านเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นพูดจาไม่ค่อยที่จะ ไพเราะสนอหูเท่าไหร่นะครับพูดจาแข็งๆกระด้างกระด้างนี่แต่ว่าทำงานเต็มที่เอาเราว่ากันอย่างนี้ข้อสามค้าขายทำธุรกิจดีพอใช้ นะ กำไรน้อยเหนื่อยหน่อยนะแต่แค่พออยู่ได้ ก็น่าจะเป็นจริงตามนี้แหละครับเพราะว่าในยุคนี้เศรษฐกิจภาวะแบบนี้ด้วยนะครับกิจการใหญ่ๆโตๆเขาทิ้งกิจการเขาไปกันไม่รอดเขาเลิกกิจการเยอะแยะมากมายเลยแต่กิจการของท่านเนี่ยก็ขอให้ขยันขันแข็งนะครับ กำไรน้อยไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรเอาแค่พออยู่ได้ประคับประคองตัวเองไปก่อนปีหน้าฟ้าใหม่นี่ว่ากันนะครับหมดโรคโควิดหรือว่าเศรษฐกิจดีเปิดประเทศเมื่อไหร่คนวันเสาร์ก็จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับข้อสี่รับราชการดีอาสาเจ้านายดี แต่ให้ระวังระวังอะไรระวังบริวารว่านเครือจะนำความหนักใจมาให้จะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้จะทำให้ท่านเสียทรัพย์สินเงินทองนี่นะครับข้อห้า นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับคนเกิดวันเสาร์ให้ทำบุญซื้อที่ดิน มุงหลังคาสร้างรั้วสร้างทางเสริมดวงชะตาของท่าน บุญที่เหมาะบุญที่ถูกโฉลกนะ กับคนที่เกิดวันเสาร์นะผมกำลังนึกที่ผมนิ่งไปนี่กำลังนึกอยู่ว่าจะเสริมท่านทางด้านไหนอีก ให้ทำบุญซื้อที่ดินนะที่ดินโรงเรียนที่ดินวัดที่ดินโรงพยาบาลหรือว่าที่ดินสร้างป่าสงวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมุงหลังคา สร้างรั้วสร้างทางเดิน นอกจากนี้ก็ ทำบุญ <coughs> ทางด้านเกี่ยวกับไฟนะท่านที่เกิดวันเสาร์ดวงแข็งเกี่ยวกับไฟอย่างเช่นทำบุญตะเกียง นะทำบุญตะเกียงทำบุญค่าไฟฟ้าไฟฟ้านี่พอบอกค่าไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้าตามวัดหรือว่าค่าไฟฟ้าตามโรงพยาบาลสถานที่ราชการสถานที่กุศลต่างๆนี่ก็รวมทางน้ำไปด้วยนะไฟกับน้ำนี่ไม่ใช่ว่าไฟกับน้ำไม่ถูกกันนะแต่ไฟกับน้ำจะส่งเสริมกันนะท่านได้ธาตุไฟแล้วท่านธาตุไฟท่านแข็งอยู่แล้วท่านก็จะได้ธาตุน้ำเสริมส่งไปด้วยนะครับ สรุปความว่าข้อห้านี่ก็บวกเพิ่มเกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับไฟนะครับอย่างเช่นการ ค่าน้ำค่าไฟวัดนะหรือทำบุญไฟเติมตะเกียงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ อ้าวคลิปนี้หมดเวลาสำหรับคนเกิดวันเสาร์แล้วคลิปหน้าจะว่ากันด้วยเรื่องอะไรโปรดคอยติดตามชมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ